แจ้งข่าวดีวันนี้เงินเข้ารับสูงสุด 9,000 บาท จะเป็นเงินอะไรใครได้บ้างรีบเช็คด่วน ก่อนพลาดสิทธิ์รับเงินส่วนนี้ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าการโอนเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ก่อนหน้านี้ธนาคารออมสินได้โอนจ่ายเงินให้แก่ผู้ประสบภัยแล้วจำนวน 13 ครั้ง รวม 490,000 ครัวเรือน เป็นเงิน 3,000 ล้านบาท เมื่อวันที่ 20 24 และ 31 มกราคม 2566 และวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ 2566 เตรียมโอนจ่ายให้แก่ผู้ประสบภัยอีกเป็นครั้งที่ 14 ในวันนี้นะคะ 17 กุมภาพันธ์ 2566 โดยปภ.ได้ส่งบัญชีรายชื่อครัวเรือนผู้ประสบภัยในพื้นที่ 24 จังหวัดได้แก่ พระนครศรีอยุธยา พิจิตร ลพบุรี นนทบุรี อ่างทอง นครราชสีมา นครปฐม ชัยภูมิ ปราจีนบุรี พิษณุโลก พะเยา ฉะเชิงเทรา สมุทรสงคราม เชียงราย สระบุรี ระยอง ตาก ศรีสะเกษ สิงห์บุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สุโขทัย ร้อยเอ็ด และสตูล ให้ธนาคารออมสินจ่ายเงิน 58,894 ครัวเรือน เป็นเงิน 327 ล้านบาท คาดว่าจะจ่ายได้ในวันนี้ นอกจากนี้ปภ.ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ประสบภัยในพื้นที่ 12 จังหวัดจำนวน 5,300 ครัวเรือน จำนวนเงิน 26 ล้านบาทแก่ชัยภูมิ
ได้แก่
สุโขทัย สุพรรณบุรี ขอนแก่น อุทัยธานี ปทุมธานี อุบลราชธานี เพชรบูรณ์ กรุงเทพมหานคร พระนครศรีอยุธยา สมุทรปราการ และกาญจนบุรี และแจ้งข่าวอีกเรื่องหนึ่งนะคะว่ามีชาวบ้านร้องเรียนว่า ชาวบ้านในชุมชนบางส่วนยังไม่ได้รับเงินเยียวยาจากน้ำท่วมในปลายปี 2565 ขณะที่บางส่วนได้รับเงินและซ่อมแซมบ้านเรียบร้อยแล้ว ทำให้กังวลว่าจะเกิดความขัดแย้งภายในชุมชน ล่าสุดได้รับการเปิดเผยจากนายเอกศักดิ์ นายกองค์กรบริหารส่วนตำบลก็ชี้แจงว่า งบประมาณเยียวยาแบ่งเป็น2ส่วนคืองบของรัฐบาลที่ขณะนี้จ่ายเงินไปแล้วกว่า 80% และอีก 20% ติดปัญหาที่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับพร้อมเพย์ไม่ตรงกัน คาดว่าภายใน1สัปดาห์จะแก้ไขข้อมูลเรียบร้อย อีกส่วนหนึ่งคืองบของท้องถิ่น คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือน จะนำจ่ายได้เรียบร้อย และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ